หัวจระเข้นะคะ แดกจนหัวขาวเลย หัวงอกเอง ไม่ใช่แดกจระเข้จนหัวงอกเอาตังสองพันได้ไหมลุง ไลฟ์สดกินจระเข้ มาขอเงินทำไม ขอดูหีจระเข้หน่อย ไม่มีอ่ะ ไม่มีหีจระเข้อ่ะ อันนั้นวัวหรือควายครับ อันนี้จระเข้มึงควาย ว้ย คนกินเป็นสัตว์ชนิดใด คนกินเป็นสัตว์ชนิด ไหนครับ คืออะไร เดี๋ยวแปลก่อนดิอ่ะมึงช่วยกูแปลหน่อย อ่ะแปลคำนี้ให้กู คนกินเป็นสัตว์ชนิดไหนครับ กูต้องตอบยังไงกูถามหน่อย พิมพ์มึงก็พิมพ์ไม่ถูก มึงเอาไก่แลกออกเหรอโรงเรียนน่ะ ว้ย จะเกรียนกูแต่ก็พิมพ์ไม่ถูก ด้วยจระเข้กับหมาอะไรอร่อยกว่ากันครับ กูยังไม่เคยแดกหมา แดกแล้วมาบอกกูด้วย แลนหันไหมแลนอีหยังมันบ่แม่นแลน จระเข้ คิดถึงมากนะครับลุงไม่ต้องคิดถึงกูควยมันอยู่ตรงไหนควยมันอยู่ใส่โอ๊ย จระเข้ตัวเมีย แทะหัวจระเข้ให้หน่อย นี่ดูนะ ถอนขนยากไหมลุง จระเข้บ้านพ่อมีขนหลายสัตว์ จระเข้ไม่มีขนไม่ได้ถอนขน ว้ยจระเข้แลบลิ้นได้ไหมลุงแลบไหมล่ะไอสัตว์เนี่ยแลบไหม ยืมตังสองหมื่นลุงโอ้ย กูไลฟ์สดกินจระเข้มึงก็มายืมเงิน โอ้ย กัดหัวจระเข้นะคะ แดกจนหัวขาวเลย หัวงอกเอง ไม่ใช่แดกจระเข้จนหัวงอกเอาตังสองพันได้ไหมลุง ไลฟ์สดกินจระเข้ มาขอเงินทำไม อาหำถลอก กระโปกกูใหญ่ไอสัตว์ ลุงขึ้นหลังคาให้ผมดูหน่อยกูจะต้องทำท่าไหน พวกมึงถึงจะดูกู ให้กูบินไปแดกบนต้นไม้ไหมลงโทษอย่างหนัก อย่างหนักอย่างหนักอย่างหนักรัตนา ลุงบอกเลข ผมหน่อยงวดนี้ออกอะไรโอ้โห ถ้ากูรู้กูก็ซื้อรวยแล้วไอ้เหี้ย คนละครึ่งได้น้อยจังครับลุง คนละลุง อันนี้ลุงโทนี่ ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดี ไอ้หน้า